เมื่อถึงเดินเจงลมหนาวพัดมาทางตาเงินออก อากาศเปลี่ยนแปรบดเงาน้ำเหมาะหำ ชื้นซ้ำไปโททุกหนทุกแห่ง ตาเง่นสายแสงไปทางเตอ กลางคืนยาวกว่ากลางเงินความแห้งแล้งหนาวเย็นมือเงินกะโซย สิบโซยเศร้าโซยมีทอโซยเบอร์แขมสิบแหลมเศร้าแหลมมีทอแหลมเบอร์เข้า สิบเงาเศร้าเงามีทอเงาเดินนี้เดินเจ สิบเสียงเศร้าเสียงมีทอเสียงแมงหวาง สิบสางเศร้าสางมีทอสางเอราวัณ สิบฝันเศร้าฝันมีทอฝันว่าได้นอนนำอาย สิบสายเศร้าสายมีทอต่างเงียนสายเดินสอง สิบมองเศร้ามองมีทอมองโคเอาเมน้อย เป็นค่อยเพ้นข่มเหงเป็นนักเลงเขายุบได้ ผู้ไทยเมืองแข็ง เอ็ดเล่าเข้าเมื่อฝ่ายเราเข้าเมื่อ เยาเล็บหิงปุกโหก่อเว เล้งห้องรักษาอาลักยำเข้าหุ่นเหลา กินเหล้ากินยาแค้วมะหะผู้เว้าสู้แอนสาว บักบองป่องไขว้สู้มักหักแกว่ง ไปบักไปบอง แปลงหีดแต่งของ ขั้นเพื่อโศกฟุกตงเหินกองกะหูจักเมื่อเดินเจกนั้นแล้ว ผู้สาวผู้บ่าวย่ามมักหักเดี่ยว กะเว้ากะแอน สู้เป็นสู้เป็นสาวลงโค้งเข็นไฟ เว้าสู้แอนสาวผู้บ่าวผู้แพ้ว ย่ามมักหักเดี่ยวบายมือถือแหนกอดส้มดมแก้ม ว้าพิษผีเฮินผีสาน โนนาหาสูปับเมอเซอโทษว้าเอ็ดโพดเอ็ดกาย ได้หานได้ขันเป็นสร้างเฮออ่อนหาขอเป็นมอเฮออ่อนหาหิงเป็นผู้หญิงผู้ชายเฮออ่อนหาหีดหาข้อง ขันห้าขันแปดเท่นเล่มบาทพ่อสองเงินทองหกบาท สมบัติสุมาอภัยโทษเจ้าโคดเจ้าวงพีด้ามพีเฮินผู้ล่างเซิงคุณบล่มอยู่เก่าขอเฮอมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินสุขสนุกสบายซะแล้วพี่น้องเอ๋ย